ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กับ realme 12Pro+ 5G ครับเขาเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง realme เลยนะครับตัวผมเองเนี่ยมีโอกาสได้เครื่องมาเนาะในคลิปนี้ก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมต่อเนื่อง1ชั่วโมงให้ทุกคนดูกันนะครับเรามาดูกันว่าการเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยความลื่นไหลความ smooth จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่เราชาร์จไว้เต็ม 100% เนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมาดูกันรุ่นนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ให้สเปคมาใช้ได้ครับดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยแล้วก็การใช้งานตัวกล้องเนี่ยคือให้มาแบบจัดเต็มเลยนะครับก็แบตเตอรี่ผมชาร์จไว้เต็ม 100 แล้วนะในส่วนของตัวหน้าจอของเขานะครับเขามาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับเราเลือกใช้งานได้3 step ครับก็จะมีอัตโนมัติมีมาตรฐานแล้วก็มีสูงครับผม แล้วก็ตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัว Snapdragon 7s Gen 2 ครับเป็นตัวชิป 4 นาโนเมตรเป็นตัวเล็กเนาะแล้วก็ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็เนี่ยครับทะลุแบบโอ้โห 600,000 ไปปลายเลยนะครับก็ถือว่า แรงใช้ได้หายห่วงแน่นอนครับผมมาโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะผมก็จะเล่นตัวเกม ROV แล้วก็ PUBG Mobile นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแบตเตอรี่เหลือ 100% นะครับแล้วก็ตัวแสงหน้าจอเนี่ยผมขออนุญาตปรับไว้ในระดับสักประมาณ 60% แล้วกันเพื่อที่แบบว่าการใช้งานมันแบบพอดีเนาะหน้าจอมันพอดีนะครับผม ก็โอเคครับมาลุยกันครับ นี่ครับเขาก็จะมีตัว Hyper Boost เปิด Engine Game นะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องตัวแรม แล้วก็ CPU GPU เครือข่ายให้มันเหมาะต่อการเล่นเกมเนาะก็จะมีมาช่วยนะครับผมทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับ เข้าเกมเร็วมากครับ โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับระหว่างเล่นเกมก็จะมีโหมดให้ปรับมี frame rate ให้ดูมีอุณหภูมิให้ดูมีค่า ping ให้ดูนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือช่วยต่างๆนะครับถ่ายภาพหน้าจอบันทึกหน้าจอโฟกัสเกมอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมีเยอะครับมีเยอะมีเยอะบอกได้เลยว่าเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกของเขานะ Snapdragon 7s Gen 2 นะครับปรับสุดได้ทุกอย่างเลยครับผม ตั้งค่าสนามรบก็ปรับสุดได้ทุกอย่างเลยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ เตรียมพร้อม โอ้ ตัวลำโพงเขาเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับเสียงแน่นอนกระหึ่มมีมิติดีอยู่แล้วนะครับ สเปคการใช้งานก็ไซส์หน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ โอเคเลือกตัวละครช่วงลงแรงก็ทันเขาอยู่นะ ก็ตัวซานิสขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่คอมเมนต์มาบอกกันนะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรฮีโร่ที่ถูกปรับก็คือเป็นการ ปรับความเก่งใช่ไหมครับที่ผมเข้าใจ ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะ ปรับให้เขาแบบไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอบอทไหมผมอุตส่าห์ลง rank เลยนะเนี่ย เพราะว่าถ้าผมเล่นซานิสเนี่ยผมเล่นมาหลายปีมากสงสัยมันตันหรือว่ามันสุดหรือเปล่าก็เลยเจอแต่บอทครับรู้สึกเหมือนว่าเราเก่งอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ สเปคของเขานะครับหน้าจอใหญ่เนาะเหมาะต่อการเล่นเกม feeling ในการถือก็ดีแล้วผมชอบตัวด้านหลังของเขามากเลยคือแบบโอเคมาก เฮ้ยทำไมเข้าเร็วจังเลยแปลกๆนะ แปลกจังเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวดูตอนที่ผมจบเกมแล้วกันว่ามัน kill กี่ kill นะครับจะเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้ก็จะมี2รุ่นให้เลือกนะครับก็จะมีตัวแรม8 ROM 256 แล้วก็ตัวแรม12 ROM 512 นะครับ ก็แบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้ความจุมาตรฐานครับผม 5,000 มิลลิแอม ในส่วนตัวชาร์จก็เร็วมากแล้วครับ 67 วัตต์ SuperVOOC ครับ มาดูกันว่าตัวชิปตัวนี้เนี่ยความร้อนจะคุมได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็การจัดการพลังงานจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นตอนที่เราเล่นครบ1ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมต่อกันแล้วกันนะครับผมเล่นจนจบเกมเนาะ ก็ใครที่อยากจะดูการ test เกม ROV แบบเต็มๆผมทำแยกไว้ให้แล้วนะครับก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับผม โอเคขออนุญาตไปเล่นก่อนครับ โอเคครับผม ROV เกมแรกของเราก็จบไปแล้วก็เวลาในเกมเนี่ยเล่นประมาณ10กว่านาทีนะครับตอนนี้ก็เวลาผ่านมาแล้ว12นาทีแบตเตอรี่ของเราเหลือ97ใช้ไป 3% เลยนะครับสำหรับ10นาทีแรก ก็โหถือว่ากินพอกินนะกินพอสมควรอยู่จากประสบการณ์แล้วในช่วงที่แบบลดจาก100เนี่ยจะไม่ค่อยลดนะครับช่วง10นาทีแรกแต่ว่าตัวนี้ลดไป3เลยแต่ก็ต้องรอดูกันว่าครบ1ชั่วโมงจริงๆแล้วเขาจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับ โอเค เมื่อกี้ลงแรงนะครับก็เหมือนเจอบอทเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูว่าการเลือกตัวละครเกมที่2ต่อเนื่องเนี่ยจะเลือกทันเขาไหมนะครับ feeling ในการเล่นต่อเนื่องเมื่อกี้ก็เกมแรกแน่นอนครับเล่นได้แบบสบายๆอยู่แล้วความร้อนเนี่ยยังไม่มีมานะครับยังไม่มีมาเลยเหมือนเราแบบ หยิบมือถือขึ้นมาใช้งานปกติเลยนะครับความลื่นไหลความ smooth โอ้โอเค เลือกตัวละครทันเขาอยู่นะ ความลื่นไหลความ smooth ก็แน่นอนครับมีมาแบบจัดเต็มอยู่แล้วครับ นี่ feeling ในการ touch ดีลำโพงกระหึ่มครับผม โอเค ก็ ประมาณนี้นะสำหรับการเลือกตัวละครเกมที่2นะครับก็ถือว่ารวดเร็วทันใจดี feeling ในการ touch ดีครับผม frame rate ก็นิ่งๆครับ5960เนาะ ping จับสัญญาณก็ดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่2ต่อก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ประมาณ29นาทีนะครับผมหรือว่าเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้ว เป็นยังไงบ้าง feeling ในการเล่นต่อเนื่องก็ต้องบอกว่าลื่นไหล smooth ดีปกตินะครับความร้อนควบคุมได้ดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่กันครับตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว แบตเตอรี่เหลือ92ครับครึ่งชั่วโมงแรกใช้ไป 8% ก็ถือว่าถ้าเทียบกับสเปคจริงๆผมก็รับได้นะเพราะว่าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับแล้วความลื่นไหลความ smooth เนี่ยก็คือเขามีมาแบบจัดเต็มเลยนะ เดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนดูว่าการเล่นแบบในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ มาดูกันครับผม เป็นไหนจ้าเอาไปกินจ้า frame rate นิ่งๆครับ59 60อยู่ประมาณนี้ครับผม เนี่ยอันนี้คือช่วงที่แบบอนะมาสิจ้ามาสิเรียบร้อย ไอ้ตายไอ้ตายไอ้ตายอยู่ไหน โอ้โห นี่นะครับประมาณนี้เลย ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป จบเกมก่อนแล้วกันเพราะว่ามันใกล้จะจบเกมแล้ว โอเคครับผม ROV เกมที่ 2 ของเราก็จบไปแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาประมาณ 19 นาทีครับผม31 นาทีผ่านไปตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลือ 92 ใช้ไป 8% ครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าเทียบกับสเปคถ้าเทียบกับ feeling ที่เราได้รับกลับมาเนี่ยผมถือว่าผมรับได้นะครับถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวอย่าเพิ่งสรุปแล้วกันต้องมาดูกันว่า1 ชั่วโมงเขาจะใช้ไปเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นตัวเกม ROV ต่ออีกสัก1เกมแล้วกันนะครับจบเกมนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูตัว PUBG Mobile กันต่อนะครับให้ทุกคนดูว่าเลือกตัวละครในเกมที่3เนี่ยจะทันเขาไหมสำหรับการเล่นต่อเนื่องมานะครับ ความร้อนควบคุมจัดการได้ดี feeling ในการ touch ดีลำโพงก็ยังกระหึ่มดีครับรายละเอียดของตัวเสียงก็มีมิติดีครับมาครบดีในเรื่องตัวลำโพงของเขานะครับหน้าจอแสดงผลก็สวยสดงดงามแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ มา 9 คนแล้วเหลือดู1คน ไม่ได้เล่นครับผม <laughs> โอเค อันนี้คือจับคู่ เตรียมพร้อมครั้งที่2ของเรานะ9แล้ว9แล้ว10โอเคครับผมเลือกตัวละครก็เกิดอยู่ที่58วิ ก็เลือกทันเขาอยู่นะครับ นี่อย่างเท่ครับผม feeling ในการ touch ดีใช้ได้ครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่3ต่อกันแล้วกันนะครับ เกม ROV เกมที่3ของเราก็จบไปแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาประมาณ14นาทีนะสำหรับเกมที่3แบตเตอรี่จาก92จะเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือ88ครับผมก็ใช้ไป 4% นะครับตอนนี้45นาทีแล้วแบตเตอรี่ก็ ใช้ไป 12% นะครับผม เหลือ15นาทีสุดท้ายผมขออนุญาตไปเล่นตัวเกม PUBG Mobile แล้วกันเพราะว่าตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยคือเกมโหดเลยนะครับที่ กินแบบพลังงานมากๆเลยเนาะ โอเคพร้อมลุยครับพร้อมลุย เหลือ88นะครับ ลำโพงเขาก็เสียงดังกระหึ่มดีนะครับมีมิติดีอันนี้คือชอบมากแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ feeling ในการถือเล่นนานๆเนี่ยผมว่ามันดีอ่ะแน่นมือกระชับมือดีครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะมีความโค้งเนาะหน้าจอโค้งฝาหลังโค้งเงี้ยครับแล้วเวลาถือจับเนี่ยผมว่ามั่นคงดี โอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆครับผม มาดูตั้งค่ากราฟิกของเขานะ ก็ถ้าเราปรับสุดเนี่ยก็คือได้สุดเลยนะครับ Ultra HD แต่ว่า frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ Ultra เนาะ แล้วก็ HDR HD frame rate เด้งไปสูงสุด HD เนี่ย frame rate เด้งไปสูงสุดนะครับ สมดุล frame rate อยู่ที่สูงสุด ลื่นไหล frame rate อยู่ที่สูงสุด ในการเล่นครั้งนี้ผมขออนุญาตทุกคนปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหล frame rate สูงสุดแล้วกัน ก็ในส่วนตัวฟิลเตอร์หรือว่าตัวสไตล์เนี่ยเลือกไว้ที่สีสันสดใสนะครับ 4x ทั่วไปแล้วก็ปรับอัตโนมัติเนี่ยจะปิดไว้เพื่อที่บังคับ ให้เล่นตามที่เราเลือกนะครับ ตัวควบคุมของเขาแน่นอนครับสมาร์ทโฟนในสเปคขนาดนี้แล้วมี gyroscope ให้ใช้งานอยู่แล้ว ตัวเกม PUBG Mobile นะผมมี test ไว้แล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลย ในครั้งนี้ก็จะเป็นการแบบ test แบบให้ดูนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพื่อไม่ให้เวลาในคลิปมันยาวจนเกินไปนะ เพราะว่าจุดประสงค์หลักของเราเลยก็คือจะมาดูกันว่า 1 ชั่วโมงเล่นต่อเนื่องมาเนี่ย feeling ในการเล่นจะเป็นยังไงบ้าง ความร้อนจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แบตเตอรี่เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันครับผม ยังไงก็ใครที่ดูมาถึงนาทีนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่เนาะส่วนคนที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมขอบพระคุณอย่างมากเลยเนาะที่คอยสนับสนุนกันนะครับ ไม่ทิ้งกันไปไหน ก็เป็นช่องเล็กๆครับผมคอย test มือถือรุ่นใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ยังติดตามกันเนาะส่วนคนที่มาดูครั้งแรกก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ครับผม gyroscope เป็นยังไงบ้าง ก็แน่นอนครับ มือถือราคานี้โอ้โหคือลื่นคือดีอยู่แล้วครับ gyro ใช้งานได้ดีครับผม เตรียมพร้อมครับผม โอ้โห ชุดสวยจังเลย ชุดเซ็กซี่มากเลยเมื่อกี้ ผมจะเร่งเสียงจนสุดนะ เมื่อกี้ในการเล่นตัวเกม ROV เนี่ยผมจะเปิดไว้ประมาณ 80-90% นะ แต่ว่าเล่น PUBG เนี่ยผมจะเร่งมาจนสุดเลยแล้วกัน แน่นอนครับในเรื่องตัวการแสดงผลภาพสวยกราฟิกสวยดีอยู่แล้วนะครับผม ว้าผมลงเลยแล้วกันผมไม่รอใครหรอก เพราะว่าเราไปแบบเงียบๆ test ให้มันจบโอ้โหมีตัวมีตัวมีตัว ปักหัวลงบ้านแถวนี้แล้วกันเรา ฟิว ตาเล็กเนียน smooth ดีอยู่แล้วนะครับผม เล่นมาถึงตอนนี้แล้วนาทีที่50แล้วก็ แบตเตอรี่ ใช้ไป 13% นะครับผม แล้วก็ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับความร้อนนี่คือเล่นไปเหอะครับเล่นได้แบบชิวๆสบายๆเลย ควบคุมร่มนะครับผม <laughs> ลงตรงหลังคาพอดีเลยชุบ โอ้โห เสียงกระจกแตกครับ มาได้ RPG ครับผม ตุ้มตุ้มตุ้มได้ M16 เอา M16 ดีกว่าเนาะไม่เอาหรอก sniper ลื่นครับลื่นลื่นลื่นเนี่ยครับ ภาพแสดงผลออกมาได้ เคลียร์ขนาดนี้เลยนะครับ คือโอเคมากเลย ก็โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะตัดกลับมาในช่วงที่ครบ 1 ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าแบตเตอรี่เขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ แล้วก็ มาดูกันในเรื่องความลื่นไหลความ smooth ในช่วงที่เราเล่นไปชั่วโมงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะตัดกลับมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ 58 นาทีแล้วนะครับ ก็จะครบ 1 ชั่วโมงแล้ว ผมอยากจะให้ทุกคนดูว่า feeling ในการเล่นช่วงปลายๆชั่วโมงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราเล่นเกมมาต่อเนื่องเนี่ยจะครบ 1 ชั่วโมง ตาเล็กเนียน smooth ดีครับผม ความร้อนควบคุมและก็จัดการได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่าก็จะมีอุ่นๆมืออยู่นะ พอเล่นจะครบ 1 ชั่วโมงเนี่ย ตรงมูรูนกล้องเอ้ยตรงขอบเอ้ยมีอุ่นๆมืออยู่ครับผม ความลื่นไหลความ smooth สำหรับการเล่นต่อเนื่อง ผมว่าเขาทำมาได้ดีเลยนะครับ ลื่นไหล smooth ดีมาก แล้วตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยเสียงโอเคเลย มีมิติดังครบดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัว feeling ในการเล่น การแสดงผลต่างๆ คือผมชอบครับ ผมว่าโอเคมาก เนี่ยครับ ดูตาเล็กเนียน smooth ดี gyro นะครับ gyro ก็ใช้งานได้ดีครับผม มือถือราคานี้แล้วอะเนาะ ครบครับครบอุ้ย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 ใครมาวะ มือถือราคานี้แล้วสเปคคือครบอยู่แล้วครับ คือครบอยู่แล้ว เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนู้นโอเค เดี๋ยว ขออนุญาตมาแอบอยู่ตรงบ้านตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปบูกัน มาครบ1ชั่วโมงแล้วครับ ขออนุญาตกด หยุดครับผม ก็มาดูกันว่าแบตเตอรี่ 100% นะครับเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แถม ใช้ไป 15% อันนี้ผมเซอร์ไพรส์นะ ตอนแรกผมคิดในใจเลยแหละว่าเฮ้ยเยอะกว่านี้แน่นอน เพราะว่า 10 นาทีแรกเนี่ยกินไป 3 แล้วเนาะ ก็ 1 ชั่วโมงนะครับ ใช้ไปแค่ 15% เอง ถือว่าอึดใช้ได้เลยนะครับ ROV เกมแรกก็เล่นไปประมาณ 12 นาที แบตเตอรี่ 100 เหลือ 97 ใช้ไป 3 ROV เกมที่2เนี่ยเล่นไปประมาณ 19 นาที แบตเตอรี่ 97 เหลือ 92 ก็ใช้ไป 5 นะครับผม แล้วก็ ROV เกมที่3เนี่ยเล่นไปประมาณ 14 นาที แบตเตอรี่ 92 เหลือ 88 ก็ใช้ไป 4 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับ ตัวเกม PUBG Mobile เล่นไปประมาณ 14-15 นาทีนะครับ แบตเตอรี่ 88 ก็เหลือ 85 ตอนนี้เหลือ 84 แล้วผมนับที่ 85 เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้เราหยุดอยู่ที่ 85 นะครับ ก็ใช้ไปแค่ 3% เองนะครับ สรุปแล้วเล่นเกมไป 1 ชั่วโมง ใช้แบตเตอรี่ไปเพียงแค่ 15% เองสำหรับเจ้า realme 12Pro+ 5G เครื่องนี้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ ความลื่นไหลความ smooth ในการเล่นต่อเนื่องทำออกมาได้ดีอยู่แล้วครับ ความร้อนควบคุมและก็จัดการได้ดีครับผม ก็โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ